เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านโนนหวาย หลังการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กง โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้บันไดทักษะ 4 ขั้น ร่วมกับกระบวนการ Active Learning มีดังนี้ค่ะ 1. นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของคำในมาตราตัวสะกดแม่กงได้ จากการทำแผนภาพความคิด และนำเสนอแผนภาพความคิดเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวี สุระอุดร วันนี้ผมจะมานำเสนอ แม่กง มีงองูเป็นตัวสะกด ผสมสระเสียงสั้นและเสียงยาว คำที่หนึ่งคำว่า ล้าง แม่ ผมล้างรถ คำที่สองคำว่า ว่าง แม่ว่างงาน คำที่สี่คำว่า วิ่ง น้องวิ่งเร็ว น้องวิ่งเร็วมากมาก คำที่สี่คำว่า เลี้ยง พี่เลี้ยงสุนัข คำที่ห้าคำว่าจูง พ่อจูงควายไปกินหญ้า คำที่หกคำว่าสูง น้องตัวสูง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงวนิดา ราชนนตุ่น ชื่อเล่นชื่อว่าโดนัท วันนี้หนูจะมานำเสนอแม่กง มีงองูเป็นตัวสะกด ผสมกับสระเสียงสั้นและเสียงยาว คำแรกคำว่านั่ง ฉันนั่งเล่น คำที่สองคำว่าแจ้ง ฉัน คำที่สองคำว่าเจ๊ง ฉันทำร้านเจ๊ง คำที่สามคำว่าจาง ฉันชอบกินของจาง คำที่สี่คำว่าเร่ง ฉันเร่งพี่ไปโรงเรียน คำที่ห้าคำว่าหาง ฉันเห็นหางช้างใหญ่ คำที่หกคำว่า ช้าง ฉันเห็นช้าง คำที่เจ็ดคำว่างวง ฉันเห็นงวงช้าง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสาวภาพ วันนี้จะมานำเสนอแม่กง งอ แม่กงงอ มีงอ เป็นตัวสะกดประสมกับสระเสียงสั้นและประสมกับสระเสียงยาวคำแรกคำว่าเสียงดัง ฉันเสียงดัง คำที่สองคำว่าร้องเพลง น้องร้องเพลง คำที่สามคำว่าพุงป่อง พี่กินข้าวแล้วจะพุงป่อง คำที่สี่คำว่า ข้างหลังอาอยู่ข้างหลัง คำที่ห้าคำว่ากางเกง คำที่ห้าคำว่ากางเกง เพื่อนไม่มีกางเกง คำที่หกคำว่าปิ้งย่าง ปู่กินปิ้งย่าง คำที่เจ็ดคำว่า ท้องร้องยาย หิวข้าวจนท้องร้อง คำที่แปดคำว่ากระทงยายไปซื้อกระทงขอบคุณค่ะ
2. นักเรียนสามารถอ่านคำในมาตราตัวสะกดแม่กงได้ และสามารถแต่งประโยคจากคำในมาตราตัวสะกดแม่กงได้ค่ะ จากการทดสอบการอ่าน และนำคำในมาตราตัวสะกดแม่กงมาแต่งประโยคค่ะ
อางกวางทกว้างขอวอางฟางกว้างขวางกออางกางงออุงอมุงไม่โทมุงกางมุงขอองอของไม่โทห้องขออะงอขังห้องขังปออีงอปิงไม่โทปิ้งยออางอยังไม่เอกย่างปิ้งย่างกองอกองปออางอฟางกองฟางหอมอเอืองอเหมืองทองอทองเหมืองทองสออกงอสงไม่ส่งสอเอียงอเสียงส่งเสียงปออีงอปิงกอองอปองปิงปองพอองอโกยอางอลางกงลางสอองอสองไม่เอกส่องสอแองอแสงส่องแสง
แต่งประโยคคำไหน
กองฟาง น้องเล่นกองฟาง
ให้กี่คะแนนดีคะ
4
โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย เอาคนต่อไป คนต่อไป
กวออางอกวางไม่โทกว้างขอวออางอขวางขอวออางอขวางกว้างขวางกออางอกางออุงอมุงไม่โทมุงกางมุงหอองอหองไม่โทห้องหออะงอขังห้องขังปออีงอปิงไม่โทปิ้งยออางอยางไม่ย่างปิ้งย่างกองอกอ ฟออางอฟาง ฟองเฟือง หอมอเรืองอเหมือง ทอองอทอง เหมืองทอง สอโองอสงไม้เอกส่ง สอเรืองอเสียง ส่งเสียง ปออีปอง ปิง ปอองอปอง ปิงปอง ปอโองอโปง รออางอลาง โปงลาง สอโองอ สอไม้เอกสอง สอแองอแสง ส่องแสง กองฟาง น้อง น้องเอากองฟางยัดให้วัวกิน
ถูกไหมคะ ถูก ให้กี่คะแนนดี 10 ให้เพื่อนหน่อย
3. นักเรียนสามารถเขียนคำในมาตราตัวสะกดแม่กงได้ จากการทำกิจกรรมการเรียนการสอนบันไดทักษะขั้นที่ 4 โดยทำใบงานเขียนตามคำบอก ทบทวนมาตราตัวสะกดแม่กงค่ะ
คำแรกคำว่าอะไรคะ ร้องเพลง เอาสะกดค่ะ คำที่สาม คำที่สี่ คำที่ห้า คำที่หก คำที่เจ็ด คำที่แปด คำที่เก้า ฟังเหรอ เดี๋ยวนะ คำที่สุดท้าย ครูหลงให้แล้ว เขียนคะแนนให้เพื่อนเลย เขียนคะแนนให้เพื่อนเลย
ได้ 10 ได้ 10 พ่อได้ 10 เลย ได้ 10 ได้ 10 ทั้งกลุ่ม
อ้าว ใครได้ 10 คะแนน ยกมือค่ะ ใครได้ 10 หนึ่ง สอง สาม โอ้ พัฒนาขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
นอกจากนี้นักเรียนยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีส่วนร่วมในการทำงาน และมีเจตคติที่ดีในการเรียนภาษาไทยค่ะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน หลังการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กงนี้ บรรลุตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ